สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวปีศาจแดงกันต่อนะครับเดลิเมลสื่ออังกฤษระบุว่าเชลซีอาจจะเดินหน้าตามล่าคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงเดือนมกราคมนี้ หลังจากเดิมทีท็อดโบลี่เจ้าของสิงโตน้ำเงินครามเคยคิดจะดึงตัวเขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ติดปัญหาที่โทมัสทูเคิลไม่อยากได้ เชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจพยายามที่จะเดินหน้าคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 ช่วงเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานของเดลิเมลสื่อของเมืองผู้ดี เดิมที่อนาคตของโรนัลโดกับปีศาจแดงก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว จากการที่ตอนนั้นเขาอยากย้ายทีม จนทำให้จอร์จเมนเดสเอเย่นต์คู่ใจของเขาไปเจรจากับทีมต่างๆ ก่อนที่สุดท้ายจะไม่สมหวัง และตอนนี้สถานการณ์ของเขาก็เลวร้ายขึ้นไปอีก เมื่อไม่ยอมอยู่ให้กำลังใจเพื่อนจนจบการแข่งขัน ในนัดที่ปีศาจแดงเอาชนะสเปอร์ไป2-0 จนทำให้เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงลงโทษเขาในเวลาต่อมา โดยเชลซีคือหนึ่งในทีมที่มีข่าวกับโรนัลโดในช่วงตลาดรอบก่อน เพราะท็อดโบลี่เจ้าของเชลซีชื่นชอบโรนัลโดมากๆ แถมว่ากันว่าสนิทกับจอร์จเมนเดสเอเย่นต์ของโรนัลโดอีกด้วย แต่สุดท้ายดีลดังกล่าวไม่เกิดขึ้น เพราะโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีในตอนนั้นไม่ต้องการโรนัลโดมาอยู่กับทีม ซึ่งโบลี่ก็ไม่อยากขัดใจทูเคิลอย่างไรก็ตามเดลิเมลได้ระบุว่าทูเคิลไม่อยู่กับทีมอีกต่อไปแล้วทำให้โบลี่กำลังพิจารณาดึงตัวโรนัลโดมาร่วมทัพอีกครั้ง เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือเชลซีในปัจจุบันจะเห็นดีด้วยหรือไม่ ในขณะที่ซันเดย์เวอร์สื่อกลายของอังกฤษก็บอกเช่นเดียวกันว่าเชลซีกำลังแอบจ้องโรนัลโดอยู่ งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย
Yo, GG, turn it up.